ครับผมหลายท่านถามกันมานะครับผมว่าใช้ฮอร์โมนอะไรในการฉีดพ่นผักหวานป่าของเรานะครับฮอร์โมนผักหวานป่าของผมนะครับเป็นฮอร์โมนสูตรน้ำหมักมูลไส้เดือนครับเป็นฮอร์โมนสูตรร้อนนะครับผมนะเราก็จะใช้นี่แหละครับผมนะใครดูคลิปย้อนหลังก็ไปดูนะฮะว่าเอามูลไส้เดือนไปหมักเป็นน้ำหมักตัวนี้ได้อย่างไรนะครับผมถังยี่สิบลิตรนะครับผมจะใส่ประมาณนะฮะผมจะใส่ประมาณครึ่งลิตรนะครับผมห้าร้อยมิลลิลิตรเนาะ เราเขย่าไปแล้วนะครับมันก็จะข้นๆหน่อยเนาะเราก็จะเทไปเลยนะฮะ กะดูนะครับผมประมาณห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับผม อย่าใส่เกินนะครับผมเพราะว่าเนื่องจากมันเป็นฮอร์โมนสูตรร้อนนะครับเวลาพ่นไปแล้วผักหวานเรามันจะไหม้นะครับผมนะอันนี้ผมได้แล้วอ่ะเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะคือชุดนี้หนึ่งชุดนะครับผม เครื่องดื่มนะครับผมเครื่องดื่มชูกำลังอะไรก็ได้นะครับผมเพราะเราต้องการวิตามินจากมันนะครับแล้วก็พวกคาเฟอีนเนาะ ครึ่งขวดนะครับผมเนี่ยฮะเครื่องดื่มครึ่งขวดนะใส่ไปเลยนะครับ กะให้ดีนะครึ่งขวดไหมอย่าให้เกิน <laughs> นะครับแล้วก็นมเปรี้ยวสีเนี้ยนะครับผมยี่ห้ออะไรก็ได้ครับสีเนี้ยขวดเล็กๆนะครับผมนะ ที่เป็นสีธรรมชาติของเขานะครับเราต้องการจุลินทรีย์นะครับผมนะที่มีไม่รู้ตั้งกี่ล้านตัวของเขานะครับและมันจะเป็นสารจับใบในตัวนะครับผมนะครับเพราะมันเป็นนม นะครับ เมื่อผสมได้แล้วเราก็เทลงไปนะครับ แค่นี้เองนะครับแล้วก็ใส่น้ำตามมากๆนะฮะให้เต็มถัง ล้างขวดนมนิดนึง แค่นี้เองครับผมนะฮะ สบายครับผมอินทรีย์แท้ๆเลยครับผมไม่มีส่วนผสมอะไรที่มันอันตรายเลยนะครับ เร่งการเจริญเติบโตนะครับผมนะฮะ เร่งการแตกยอดนะครับผมเร่งการอวบการอิ่มนะครับผมของยอดนะครับให้ยอดมันพุ่งยาวเร็วนะครับผมแนะนำให้พ่นช่วงเย็นตอนที่แสงแดดมันหมดไปแล้วนะครับและ พยายามฉีดพ่นทุก ห้าถึงเจ็ด วันนะครับผมนะห้าวันวันที่ห้าอากาศดีๆพ่นได้เลยนะครับผมนะไม่ต้องรอวันที่เจ็ดเราค่อยพ่นนะครับถ้าฝนฟ้ามันมานะครับฝนตกก่อนฉีดหลังฉีดสี่ชั่วโมงนะครับมันจะล้างยาล้างตัวนี้หมดนะฮะเราต้องฉีดพ่นใหม่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ กะระยะเวลาให้ดีแล้วพ่นซะนะครับแล้วพ่นซะ หวานของเรานะครับมันจะโตเร็วผิดปกตินะครับเป็นอาหารทางใบอย่างดีนะครับเป็นฮอร์โมนสำหรับหวานป่าอย่างดีครับเพราะความร้อนของมันนะครับผมกระตุ้นการแตกยอดกระตุ้นการเจริญเติบโตของผักหวานป่าได้เป็นอย่างดีเลยครับนะผม confirm นะฮะใครไม่มีรีบทำใช้นะครับ